ฮะ เจ้าเบิ่งหมอลำซิ่งบ่
ที่นี่บ่มีกลอง
แม่น แม่น นี่ นี่ หมอลำซิ่งนี่ นี่
จ้างแล้วเต้น
เออ จ้างแล้ว พ่อใหญ่ป๋องแป้ง เออ เจ้าได้แป้งหยังมามื้อนี้
นี่ดิ โฟเทค
โอ้ โฟเทคบ่ เย็นสวยๆ โอ้ กินข้าวไป เอาขนมมาแน่
น้ำโค้ก
ขนมวะ ขนม ขนม ขนมแม่ ขนมแม่แน่
น้ำโค้ก
ฮะ
กินน้ำโค้ก
กินน้ำโค้กสิ เออ เอาโค้กไปแน่ เอา มีเงินหน่อยวะ โย โย เอาตังค์จ่ายนี่หน่อย กี่บาทนั่น เดี๋ยวไอ้ตังค์ให้ โอ้ เดี๋ยวไอ้ตังค์ให้จักบาทนี่ เอา มาไง กินแต่โค้กติ บ่กินขนมติ โอ้ มาตรฐาน
มึงบุญสิไปบ้านดอนอยู่บ่
ไปตั๋วไป
ไปเฮียนไผ
มื้อแลงเจ้าสิมานี่บ่นี่ มาเต้นหมอลำบ่นี่ มื้อแลงเนาะ มาเต้นหมอลำเนาะ มื้อแลงเนาะ ฮะ มาบ่ เออ คันหิวข้าวมากินข้าวพี้เด้อ คันหิวข้าวมากินข้าวพี้เด้อ
บอกให้เอมานำบ่
ฮะ
บอกให้เอมานำบ่
เออ ตามแผน <laughs>